วันนี้เอกจะมารีวิวกระเป๋า Hermes ที่ไม่ใช่กระเป๋า สวัสดีครับ มาพบกับ EP ที่ 13 แล้วนะฮะ กับ BagBoy Channel นะครับ อย่างต้นคลิปเลยที่เอกบอกไว้ว่าวันนี้นะฮะ เอกจะมารีวิวกระเป๋า Hermes ใบหนึ่งที่ไม่ใช่กระเป๋า เอ๊ะ แล้วมันคืออะไรอ่ะทำไมมันไม่ใช่กระเป๋าแต่มันเป็นกระเป๋า เริ่มงงแล้วใช่ไหมครับ โอเค ก่อนที่เอกจะไปเฉลย ใครยังไม่ได้กดติดตาม Channel BagBoy นะครับ กด subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ ตรงนี้ ถ้าใครยังไม่ได้กดกระดิ่ง notification นะครับ ก็ต้องกดด้วยนะสำหรับคลิปต่อๆไปนะครับ มันก็จะได้แจ้งขึ้นเตือนหน้าฟีด YouTube เพื่อนๆเลยนะฮะ โอเค เพื่อไม่เสียเวลาเอกจะมารีวิวกระเป๋าใบนี้กันเลยนะครับ ซึ่งใบนี้ก็คือเจ้า ทาดา คือกระเป๋าใบนี้นี่เองนะฮะ กระเป๋าใบนี้นะครับ มีชื่อว่า Aline นะครับ หรือว่าชื่อฝรั่งเศสก็คือ sac aline นะครับผม แปลตรงตัวก็คือกระเป๋า Aline ซึ่งเจ้า sac Aline ใบนี้นะฮะ จริงๆแล้วเขาจะอยู่ในหมวดหมู่สินค้าที่ไม่ใช่ leather goods หรือว่าสินค้าเครื่องหนังนะครับ แต่ว่าเขาจะไปอยู่ในหมวด equestrian นะครับ ซึ่งหมวด equestrian เนี่ยจะเป็นหมวดเกี่ยวกับอุปกรณ์ขี่ม้านั่นเอง เพราะฉะนั้นไอ้เจ้ากระเป๋าใบนี้ครับ จริงๆแล้วมันเป็นกระเป๋าสำหรับใส่อุปกรณ์ในการขี่ม้าของ Hermes นั่นเองฮะ แล้วที่เอกบอกว่าทำไมเขาไม่ใช่กระเป๋าล่ะ เพราะว่าคือเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ทราบนะฮะ แต่หลายคนที่เป็นแฟนคลับ Hermes เนี่ยจะรู้ดีว่าจริงๆแล้วการไปซื้อกระเป๋า Hermes แต่ละครั้งที่ช็อปไม่ว่าจะประเทศใดก็ตามนะฮะ เขาจะมีโควต้าให้ คนนึงเนี่ยลูกค้าคนนึงเนี่ยสามารถซื้อได้จำนวนกี่ใบต่อปี แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยการซื้อกระเป๋าเนี่ยจะต้องเว้นระยะห่างแล้วว่าช่วงเวลาว่าสมมติคุณซื้อใบแรกต้นปี คุณอาจจะต้องเว้นไว้สัก 2-3 เดือนแล้วค่อยมาซื้อใบที่ 2 อย่างเงี้ยเป็นต้นครับ เพราะว่าเขาจะจำกัดไม่ให้คนคนนึงเนี่ยซื้อถี่จนเกินไปนะครับ นั่นเป็น policy worldwide ของทาง Hermes อยู่แล้วนะครับ แต่ไอ้เจ้า sac Aline ใบเนี้ย technically แล้วเนี่ยเขาไม่ได้นับเป็นกระเป๋าครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไปซื้อกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าหนังจริงๆ อย่างเช่นเราไปได้ Birkin Kelly หรือว่ากระเป๋าหนังอะไรก็ตามนะครับเขาจะนับว่านั่นคือกระเป๋า1ใบ แต่ถ้าในบิลนั้นหรือว่าในรอบนั้นเนี่ยเราซื้อเจ้า sac Aline อันเนี้ยด้วยเนี่ยเขาจะไม่นับว่าเนี่ยเป็นกระเป๋านะครับ เราก็จะสามารถซื้อกี่ใบก็ได้เลยนะครับ เพราะว่าเจ้านี่ไม่ถือว่าเป็นกระเป๋า และนี่ก็คือเหตุผลที่เอกบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปว่าทำไม กระเป๋าใบนี้ถึงไม่ใช่กระเป๋าครับ โอเค ไหนๆเรามาพูดถึง detail ของกระเป๋าใบนี้นิดนึงแล้วกันนะครับ ด้านหน้าของกระเป๋า sac Aline นะฮะจะมีลายพริ้นท์ครับ เขียนว่า Hermes Sellier Paris ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโลโก้ที่ค่อนข้างเก่าแล้วก็มีมานานแล้วนะฮะคำว่า Sellier ตรงนี้มันก็คือ saddle หรือว่าอานม้านั่นเอง นั่นก็แปลว่าเขาเอาโลโก้ตรงนี้มาจากอดีตที่ว่า Hermes เนี่ยเคยเป็นผู้ผลิตอานม้ามาก่อน แล้วก็บ่งบอกว่ากระเป๋าใบนี้มันเป็นกระเป๋าที่อยู่ในหมวดหมู่ของการขี่ม้าด้วยนั่นเองฮะ ส่วนด้านหลังนะฮะก็จะเป็นผ้า โล่งๆเลยไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะเปิดกระเป๋าอย่างนี้ได้เลย โดยการดึงสองฝั่งอย่างเงี้ยครับ แล้วก็คลายเชือกที่เป็นหนังเนี่ยนะครับ ที่เป็นสายสะพายเนี่ยออกมา เราก็จะสามารถ access เข้าไปในกระเป๋าได้ ซึ่งมันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆดูผ้าของกระเป๋าอันนี้ดีๆนะฮะ ผ้านี้คุ้นๆไหมภายใน ของผ้าคุ้นๆไหมครับ จริงๆแล้วมันก็คือผ้าเดียวกันกับทางถุงคลุมกระเป๋าที่ทาง Hermes เนี่ยเขาจะให้มาฟรีในทุกๆผลิตภัณฑ์ที่เราซื้อเลยนะครับไม่ว่าจะซื้อกระเป๋ารุ่นไหน เราซื้อรองเท้าหรือเข็มขัดนะฮะเราก็จะได้ไอ้เจ้าผ้านี้มาคลุมเพื่อเก็บสินค้าไว้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็คือผ้าเดียวกันเลย จริงๆเอกว่า Hermes เขาก็ฉลาดเหมือนกันนะเอาผ้าที่มันค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ของเขานะฮะมาทำ product แล้วก็อัพราคาขึ้นได้พอสมควรเลย detail ของตัวสายนะฮะตรงเนี้ยสายที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นสายสะพายนะครับ สายเนี้ยทำมาจากหนังนะฮะเดี๋ยวจะให้ดู detail ใกล้ๆเลยเขาก็จะเป็น สายหนังนะฮะแล้วก็จะมีการเย็บแบบ saddle stitching ซึ่งก็เป็นการเย็บที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Hermes นะฮะเป็นการเย็บด้วยมือ แล้วก็สายก็จะมีลักษณะเป็นความเป็นสายกลมๆนะฮะแล้วก็ค่อนข้างหนาอยู่นะครับ แล้วก็แข็งแรงทนทานเลย แล้วก็มาที่ด้านหน้านะฮะสายเนี่ยเขาก็จะจับจีบตรงปลายเพื่อไม่ให้สายเนี่ยเขาหลุดออกจากตัวกระเป๋านะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็น detail ของเขานะครับ จริงๆกระเป๋าเนี้ย basic มากๆเลยคือมันไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะอ้อลืมเรื่องของ dimension นะครับไซส์ของกระเป๋าเนี่ยครับด้านกว้างจะอยู่ที่ 30เซนติเมตรนะฮะแล้วก็ความสูงเนี่ยจะอยู่ที่ 34เซนติเมตรครับผม ใส่ได้จุใจเลยสบายเลยนะครับไซส์นี้ มาพูดถึงข้อดีกันนะฮะข้อดีของกระเป๋าใบนี้อย่างแรกเลยคือเขาเด่นมากเลยฮะคำว่า Hermes Paris นี่คือ ตะโกนออกมาเลยว่านี่คือกระเป๋า Hermes นะคือรับรองว่า ใส่ไปสะพายไปยังไงคนก็เห็นได้ชัดเลยว่าเป็นกระเป๋า Hermes นะครับอย่างที่2คือใบนี้ด้วยความที่เขาทำมาจากผ้าทั้งหมดเลยนะฮะเขาเบามากสำหรับวันสบายๆที่เราไม่อยากที่จะสะพายกระเป๋าหนักๆอะไรอย่างเงี้ยฮะเอกแนะนำเลยว่าเจ้ากระเป๋าใบนี้สามารถที่จะใช้งานได้ง่ายและก็สบายเลยเพราะว่าน้ำหนักเบามากเลยนะครับผมและข้อดีอย่างที่3นะฮะก็คือว่า เนื่องจาก material เนี่ยเป็นผ้านะฮะเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไป worry กับมันมากเหมือนกับหนังนะฮะว่ามันจะไปเฉี่ยวชนเป็นรอยหรือว่า scratch หรืออะไรก็ตามหรือแม้กระทั่งวันที่ฝนตกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราไม่จำเป็นต้องไป worry เลยเพราะผ้าเดี๋ยวมันก็แห้งหรือมันจบเลยนะฮะตรงนี้ก็จะสามารถใช้งานได้โดยเราไม่ต้อง worry เลยนะครับกระเป๋าใบนี้ก็คือไปเที่ยวแบบชิลๆไปชายทะเลไปอะไรเงี้ยใบนี้เหมาะเลยนะครับผม เจ้านี่เลย แต่ถามว่ามีข้อดีแล้วมีข้อเสียไหมแน่นอนเลยนะฮะข้อเสียอย่างแรกคือมันแพงมันแพง คือราคาใบนี้นะฮะเอกไม่แน่ใจว่าช็อปไทยขายที่เท่าไหร่ แต่ว่าที่ยุโรปเนี่ยฮะจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 ถึง 40,000 บาท เอกเชื่อว่าถ้าซื้อที่ช็อปไทยอาจจะ 40,000 ขึ้นไปนะฮะมันค่อนข้างแพง เมื่อเทียบกับการที่คุณได้ถุงผ้าฟรีอยู่แล้วเนี่ยนะฮะมันฟรีอะได้ฟรีแล้วคือเพิ่มแค่หนังนิดหน่อยเองอะแต่เราจ่ายเพิ่มขึ้นมา 3-40,000 บาท เอกมองว่ามันก็ค่อนข้างแบบ overprice ไปนิดนึงนะฮะแต่ถ้าคนที่ไม่ได้ serious อะไรตรงนั้น แล้วก็เน้น ความเป็น Hermes เนี่ยถ้านับในกระเป๋าด้วยกันเนี่ยมันก็ถือว่า affordable มากกว่าพวกกระเป๋าหนังนะฮะแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงๆนะครับส่วนข้อเสียอย่างที่ 2 เลยเนี่ยก็คือ ความทนทานของกระเป๋าเนี่ยจะถือว่าค่อนข้างต่ำนะฮะเมื่อเทียบกับกระเป๋าหนังด้วยกันของ Hermes นะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาทำ material เขาทำจากผ้านะครับแต่ผ้าเนี้ยไม่ใช่ผ้าที่เหมือนกับกระเป๋าอื่นๆที่ค่อนข้างทนของ Hermes อย่างเช่น Garden Party ที่เป็น canvas ที่ค่อนข้างหนาแม้กระทั่งกระเป๋า Birkin หรือ Kelly ที่เขาทำมาเป็นเวอร์ชันผ้านะฮะตรงนั้นเขาจะทนมากแล้วก็จะอยู่ทรงมาก Her Bag เนี่ยก็เป็นกระเป๋าผ้าที่ค่อนข้างเป็น canvas ที่ทนทานแล้วก็อยู่เป็นทรง อันนั้นน่ะคือทนมากแต่ไอใบเนี้ยมันคือผ้าแบบ มันคือผ้าคลุมอะผ้าคลุมกระเป๋าธรรมดาเพราะฉะนั้นมันไม่ทนนะเดี๋ยวจะให้ดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี่ตรงนี้เลย เห็นไหมครับ มันนี่ใช้ธรรมดานะ ผ้าเนี่ยมันก็สามารถที่จะขาดเรื่อย wear off ไปได้เรื่อยๆครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็อาจจะแก้ไขอะไรมากไม่ได้นะฮะตรงนี้ก็ต้องจำใจยอมรับกับความทนทานของเขาก็คือเขาก็เป็นกระเป๋าที่ไม่ค่อยทนนะฮะรวมถึงถ้าเราใส่อะไรที่มันอาจจะมีความแหลมหรืออะไรอย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้เขาก็จะมีโอกาสที่จะฉีกขาดได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสีย อีกข้อหนึ่งนะฮะอีกอย่างหนึ่งเอกไม่เชิงว่าเป็นข้อเสียนะแต่ว่าเจ้าสายหนังเนี่ยครับเขาทำมาจากหนังธรรมชาติเลยนะฮะซึ่งมันเป็นหนังบาริเนียนะครับซึ่งหนังแบบนี้นะฮะพอพันโดนน้ำหรือโดนเหงื่อนะฮะมันจะขึ้นเป็นด่างแล้วมันจะค่อยๆคล้ำขึ้นหนังลักษณะนี้จะคล้ายๆกับ cowhide ของหลุยส์วิตตองนะฮะที่เขาจะเข้มขึ้นตามเวลาที่ใช้งานอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแรกๆเนี่ยถ้ามันโดนน้ำโดนเหงื่อเนี่ยเราก็จะค่อนข้างนอยนิดนึงเนาะเพราะว่ามันจะเห็นเป็นดวงเป็นดวงว่ามันคล้ำเป็นจุดเป็นจุดอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าเอกว่าไม่ต้องซีเรียสนะใช้ไปเรื่อยๆสุดท้ายมันก็จะเข้มเท่ากันหมดทั้งเส้นแบบนี้นะฮะแล้วก็พอมันเมื่อไหร่ที่มันเริ่มสกปรกแล้วอะเราจะไม่ซีเรียสกับมันอยู่แล้วอะ มันสกปรกละใช้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็อันนั้นก็จะเป็นข้อเสียแล้วก็ข้อจำกัดที่เอกมองสำหรับเจ้ากระเป๋า Aline ใบนี้นะครับผม จริงๆ นอกจากกระเป๋า sac Aline เวอร์ชันที่เป็นผ้านะฮะ เมื่อไม่นานมานี้นะฮะ คิดว่าประมาณ 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย Hermes ได้ introduce กระเป๋าอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ เอกจะขึ้นภาพไว้ตรงนี้เลยนะฮะ เป็นกระเป๋า sac Aline ที่ทำมาจากหนังทั้งใบเลยนะฮะ ใบนั้นเนี่ยขนาดเขาจะเล็กลงมานะครับ อยู่ที่ 19 เซนด้านกว้างนะครับ แล้วก็สูงประมาณ 23 เซนนะฮะ ตรงนั้นก็จะเป็นรุ่นใหม่แต่ว่าเป็นหนังทั้งใบเลย เอกว่าตรงนี้ก็น่าจะมาตอบโจทย์ในเรื่องของความทนทานของตัวกระเป๋า original รุ่นนี้นะฮะ ส่วนด้านหน้าเนี่ยแทนที่จะเป็นลักษณะการพิมพ์แบบนี้เขาก็จะเป็นการสแตมป์ลงไปนะฮะ ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะ แล้วก็แน่นอนว่าด้วยความที่เป็นหนังนะฮะ Hermes ก็จะมีสีมากมายให้เลือกเลย ตรงนั้นก็เป็นข้อดีนะฮะ สามารถเลือกสีที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะฮะ ครับผมวันนี้เอกก็ขอมาสั้นๆนะฮะรีวิวกระเป๋าที่ไม่ใช่กระเป๋าใบนี้นะฮะ sac Aline นั่นเองนะครับผมเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกระเป๋าใบนี้นะฮะก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้เลยนะฮะเอกจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมหรือว่าใครมีข้อแนะนำจากการใช้งานอย่างไรนะฮะก็สามารถที่จะแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นๆฟังกันได้สำหรับ EP หน้านะฮะเอกจะมารีวิวกระเป๋าใบไหนก็ฝากติดตาม Channel BagBoy ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะฮะ ใครไม่ได้ subscribe อย่าลืมนะครับ วันนี้เอกขอลาไปแล้ว สวัสดีครับ มาพบกับ EP ที่ 13 แล้วนะฮะ กับ Channel BagBoy กับ BagBoy Channel นะครับ